ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ผมจะมาไม่เคยทำนะครับ ลิ้นมังกรก็เอามาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ไม้ตัวนี้เป็นไม้เก่านะครับ บางคนไม่ได้รู้จักนะ เป็นลิ้นมังกรเขาจะมีกลุ่มของเขานะครับ เพื่อนๆก็พิมพ์ไปดูได้นะครับ เป็นกลุ่มลิ้นมังกรแห่งประเทศไทยนะครับ ก็มีหลายกลุ่มครับ ค่อยๆเจาะเข้าไปดูทีละกลุ่ม นี้ผมจะมาให้ดูวิธีการขยายพันธุ์ อันนี้แชร์ๆกันนะครับ อ่า อันนี้เป็นใบผมดึงมาจากต้นนี่แหละ ต้นพวกนี้เป็นต้นแม่นะครับ ก็ อันนี้คือหน่อนะครับ หน่อ หน่อที่แทงออกมาประมาณนี้นะครับ คือวิธีการขยายพันธุ์มีหลายวิธีนะครับ ก็ชำใบก็ได้นะครับ เนี่ย อันนี้คือถ้าเราไม่ดึงใบออกมา มันก็จะแห้งทิ้งไปเปล่าๆนะครับ เนี่ยมันแห้งทิ้งไปเปล่าๆ ผมก็เลย อ่ะ ดึง แต่ตอนแรกคือค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับ ผมซื้อมาแล้วผมไม่อยากทำอะไรมัน จนผมลืมไปเลยว่า อ่า เราซื้อมาทำนะครับ ก็อันนี้ถ้าเกิดฉีดปุ๋ยหรือฉีดบำรุงหน่อย ใบก็จะเงาวาวนะครับ วาวสวย มีออร่าเลย อ่า แล้วแต่ละหน่อแต่ละต้นคือมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน แต่ใกล้เคียงกันนะครับ ธรรมชาติของไม้ด่างเลย ก็คือเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือเป็นสเตียใหญ่ๆ สเตียใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้สเตียละเอียด ลายนะครับ ลายละเอียด อันนี้จะเป็นออกเผือกๆเลยนะครับ แต่ถ้า ถ้าเราบำรุงหน่อยไม่ให้เกิดจุดเนี่ย จุดเชื้อรา ราสนิมเนี่ยครับ มันก็จะสวยนะครับ แต่ไม้พวกนี้คือเป็นไม้ทนแข็งนะครับ ไม้แข็งมาก แหลมคมนะครับ ถ้ามีเด็กอย่าเอาไว้ใกล้เด็กนะครับ ก็ เอ่อ ยังไงอะ คืออันนี้มันเป็นหน่อเผือก แต่มันเป็นไม้ที่ว่าใบแข็ง ต้น ต้นเขาจะแข็งแรง ผมก็จะเก็บไว้ เอาไว้ดูแล้วมันก็สวยดีนะครับ อันนี้ถ้าเกิดบำรุงหน่อย จัดพื้นที่ให้มันโอเคหน่อย มันก็สวย สวยแน่นอน เป็นไม้แบบไม้กระถาง อ่า อันนี้ อันนี้ผมกบใบไว้ ลืมเลย นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะแยกไปชำ พอแผลเขาแห้งสนิทนะครับ เนี่ยรากเขาจะออก อันนี้ยังยังไม่ออกรากเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะครับออกรากแทงหน่อก็คือเนี่ยขนาดต้นเนี่ย ต้นแม่สวยๆนะครับเนี่ยคือ ยังยังยังแทงหน่อมาเผือกนะครับเนี่ย มันมันไม่ใช่ว่าจะ ได้สวยทุกหน่อนะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็เผือกเหมือนกันเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็เขียวเนี่ยฮะ ดูต้นแม่ แม่สวยกิ๊บเลยนะครับ อันนี้เที่ยวที่แล้วจ่ายหน่อนี้มาเผือกเห็นไหม นะครับ อันนี้ออกมาเขียวเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับเนี่ย ที่จะได้สวยๆอ่ะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ตัดนะครับ จริงๆต้องต้องตัดออกเพื่อให้เขาออกหน่อใหม่นะครับ เนี่ยบางต้นก็ไม่โตนะครับแต่อันนี้มีคนมีมี แบ่งให้ไปแล้วนะแบ่งเพื่อนไปรอเขามาเที่ยวเดี๋ยวให้เขามายกเพราะว่า ลิ้นมังกรเนี่ยคือ เขาต้อง ยังไงอะ เอ่อถอดถอดกระถางแล้วก็เอ่อเอาวัสดุออกนะครับหรือเปลี่ยนกระถางให้มันเล็กลงเพราะว่า ถ้าปลูกส่วนมากคือจะปลูกอย่างเงี้ยคือน้ำหนักมันเยอะนะครับเนี่ยน้ำหนักมันเยอะมัน กันมันล้ม เพราะว่าตัวต้นเขาอะมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หนักเลยแหละถ้าถ้ามันใหญ่มา คนคนคนที่ซื้อลิ้นมังกรจะรู้ครับอืม เขาจะถอดถอดออกนะครับเนี่ยอันนี้ต้นนี้ก็ไม่โต ต้นนี้อายุอันนี้น่าจะอยู่กับผมน่าจะประมาณหกปีละไม่โตนะฮะ เออ มันไม่ง่ายนะครับ แต่ก็ ปลูกไว้เราก็ไม่ได้ไปเฝ้ามันนะครับ วันหนึ่ง วันหนึ่งมันกลับ กลับมาฮิต มันไม่มีของนะครับเพราะว่าไม้พวกนี้มันไม้โตช้า มันเป็นวนรอบนะครับ อันนี้ผมก็มีติดสวนไว้มันมีอีกหลายตัวนะครับลิ้นมังกร แต่เป็นตัวที่คัดๆไว้คือชอบนะครับแล้วก็มีเจนใหม่ๆออกมาลูกผสม สวยครับสวยเลี้ยงง่ายพัฒนาขึ้น แต่ถามว่า มันก็มี original เก่ามันนะครับไม้คลาสสิกอ่า คือดั้งเดิม เนี่ยอันนี้ผมดึงใบมาเดี๋ยวก็ไม่ได้ว่าจะด่างทุกหน่อสวยทุกหน่อนะครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรเขาเลยเพราะว่า มันไม่ง่ายนะครับ เมื่อสมัยก่อนเล็กๆเล็กๆเลยแพงมากนะครับไอ้อย่างนี้ก็จะมีมีเกือบแสนนะครับ อ่าแต่ผมไม่ได้สนใจราคาแล้ว เพราะว่าผมจะทำจำนวนนะครับเพราะมัน เป็นไม้ที่อมตะ ถามว่าคำว่าอมตะของผมคือ เรามองว่าสวยอะ คนอื่นก็ต้องมองว่าสวยเหมือนกัน แต่มันแล้วแต่จังหวะนะครับ มันแล้วแต่จังหวะที่ เรามีของแล้วราคามันขึ้นพอดีหรือเปล่า นะครับ บางทีเรามีของเนี่ย ราคามันลง นะครับ มันก็ไม่ใช่จังหวะมันนะครับ แต่ถามว่า มันถ้าเราเอา เอากำไรไปซื้อมานะครับ ผม ผม ผมว่ามันโอเคนะ ถึงราคาจะลงมันก็อยู่กับเราตลอดนะครับ เพราะว่าไม้ถ้าเลี้ยงไม่ตายมีคำว่าขาดทุนนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็เหมือนกับ เอ่อ ช่วงนี้คือมิ้นท์ มิ้นท์เริ่ม เริ่ม อ่า พวก พวกมอนนะครับ มอนสเตล่าเริ่มกลับมานะครับ ถึงราคาไม่ได้รุนแรงนะครับ แต่ ผมก็ว่ามันก็ยัง เออ เป็นของที่ผลิตขึ้นมานะครับ เป็น เป็นผลิตตามกาลเวลา อย่างเรานอนพักผ่อนต้นไม้ก็โตนะครับ เหมือนเรามี โอ ที ในตัวนะครับ ก็ช่วยได้มีรายได้นะครับ ช่วย เลี้ยงครอบครัวได้ครับ ทำเกษตรก็ ทำไปแล้วแต่มุมมองครับ อ่า อันนี้ผมเอามาแชร์กันพอดีมาดึงใบนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นใบต้นนู้นนะครับ ลักษณะใบจะเป็นใบต้นนู้น ไอ้ใบยาว เดี๋ยวถ้าแทงหน่อนี่ก็ติดตามมัน ทีนึง แต่อีกนานเลยครับ เพราะว่า เนี่ย อันนี้ อันนี้เขาออกดอกไปแล้ว มันดัน มันจะตันนะครับ ปิงคุยคือ ที่ผมไม่ตัดเนี่ย คือผมอยากจะให้มันใหญ่ เอาแม่เลี้ยง แม่เขาเลี้ยง เลี้ยงไปก่อน เลี้ยงไป ถ้ามันได้ไซส์ใหญ่กว่านี้ อย่างนี้อีก อีก อีกนิดนึงผมก็จะตัดละ เนี่ย เผือกๆเงี้ย อีกนิดนึงจะตัด เพราะว่าเทคนิคคือปล่อยให้แม่เขาเลี้ยงก่อน พอใหญ่ปุ๊บ ตัดเลย แล้วมันจะอยู่งั้นเลยนะครับ ประมาณ เป็นปีนะครับ อยู่นิ่งๆงั้นเลย เนี่ยเหมือน เหมือนหน่อเนี่ย ผม ผมตัดมาสภาพเนี้ย อยู่เงี้ยประมาณปีนึงนะ มันถึงจะเดินนานนะครับ คือถ้าเราไปตัดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ตัดเล็กมาเนี่ย หกปีก็อยู่เนี่ย แต่ถ้าไม้มันเดินแล้วก็คือเราตัดมาปุ๊บ เนี่ย อันนี้ อันนี้ไม้เดินละ อันนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ สามปีนะครับ ตัดมาน่าจะเป็นช่วงใบ ตอนนี้น่าจะเริ่มเดิน น่าจะเดินมา สามใบได้นะครับ สามใบ สามใบคือตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ อันนี้คือใบเก่า มันใช้เวลาสูงมากเลยนะครับ สูงมากเลย แต่ผมคิดอย่างเดียวคือบอนไซเขายังอดทนรอดูความสวยของเขาได้นะครับ จะกี่ปีหรือจะเท่าไหร่ ก็ไม่ได้สนใจมันเพราะว่า เอ่อ ตัวนี้ผมไม่ยิงไม่ค่อยได้ขายครับ ชอบแล้วก็ขายไม้ตัวอื่นเอา แล้วก็อันนี้เราก็ทำจำนวนไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้ามันสตาร์ทได้เมื่อไหร่มันก็ไม่ได้ช้านะครับ อย่าง อย่างถ้ามีอ่ะเห็นไหม อันยกตัวอย่างเนี่ย เอาสามแม่เนี่ย ออกหน่อมามันก็ ทีละ สองต้น สามต้น ต้นหนึ่งบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าเกิด เรามีแม่เยอะๆอ่ะ อืม ผมมองอนาคตว่า เออ อย่างเงี้ย ถ้า ถ้า ถ้าสมมุติว่าต้นอนาคตนะครับ พูดถึงอนาคต ต้นละ สองร้อย บาท อ่า สมมุตินะครับ เนี่ย ผมว่ามันก็ มันน่าจะออกนะ แต่ถ้ากลับ กลับกัน ถ้าเป็นช่วงที่เขาฮิตกัน แล้วค่าเงินมันเหมือนด้อยค่าลงนะครับ เหมือนเรา อ่า คนสมัยก่อนเคยซื้อทุเรียนนะครับ แบบ สมัยก่อนซื้อ ยี่สิบห้า บาท เอ่อ สมัยนี้มันโลร้อยกว่าบาทนะครับ มันก็จะประมาณนั้นครับ เราอาจจะอายุมากขึ้นนะครับ แต่เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานอาจจะมาซื้อต้นละแสนสองแสน เราก็จะเหมือนคนแก่ที่คอยบ่นนะครับ แต่คนที่ทำเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้โอกาสในช่วงนั้นนะครับ ก็ได้ดูลูกๆหลานๆขายนะครับ ราคาอาจจะฟุกขึ้นก็ได้ หรือไม่ฟุกขึ้นก็ได้ แต่ จำนวนไม้จะค่อยๆ ค่อยๆให้ ให้คูณเรา ครับ อันนี้เป็นแนวคิด นะครับ ของผมนะครับ ไม้เมล็ดบ้าง ไม้ยืนต้นให้เมล็ดอย่างเงี้ยครับ ก็คือ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ บทจะฮิตขึ้นมา ขนาด อ่า อะไรนะ ผมจะนอกเรื่องนิดนึง หญ้า หญ้าแพร่นะครับ หญ้าแพร่ที่ดังมาพักหนึ่งไหม บทจะดังขึ้นมากิโล โอ้โห แล้วใครมีของนะ มันก็ได้เป็นเงินช่วงเวลาของเขาในเลือดก็มี หลายๆอย่างนะครับ โอกาสเรา จะยืนได้ ดีกว่าคนอื่นนะครับ โอเค มันจะยาวไป ปกติมันจะมันนอกเรื่องไปบ้างนะครับ ขออภัยด้วยก็ เป็น ราชินีลิ้นมังกรนะครับ พิงคุยนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์แท้เลย พันธุ์ดั้งเดิมนะครับ เพราะหลังๆจะมีผสม สายพันธุ์ตัวใหม่ แต่ผมก็ ถ้ามีโอกาสผมก็จะเก็บเข้ามา แต่ต้อง ต้องขายไม้ก่อนนะครับ ขายไม้ ขายไม้แล้วก็เอากำไรไปซื้อเข้า ผมจะใช้เทคนิคนี้นะครับ ขายได้ซื้อเข้า แล้วก็เหลือส่วนหนึ่งไว้จ่ายค่าใช้จ่ายนะครับ ค่อยๆทำครับ มีต้นไม้สิบต้นก็เท่ากับมีสิบหุ้นนะครับ แต่มันอาจจะไม่หุ้นหุ้นบางตัวอาจจะเจ๊งบ้างหรืออะไรบ้าง แต่คือมันเดินมันเดินตามกาลเวลานะครับ มีหน่อมีอะไรไป ตอนนี้ อี พี อี พี Yellow Flame ก็เห็นมาอะไรกันอีกแล้วอืม เรามีเรามีถือของไว้เราก็ขายไปเท่าไหร่ก็ขายไปครับ เหลือแต่ทุนกำไรละอ่าเหลือแต่กำไรละอ่ะโอเคครับ สวัสดีตอนเช้า เดี๋ยวอันนี้ผมต้องไปทำความสะอาด แช่น้ำยากันเชื้อราทาปูนให้แห้ง แล้วก็ทำการชำ แล้วเดี๋ยวออกหน่อยังไงผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ สวัสดีตอนเช้ากับเจ้าราชินีแห่งลิ้นมังกรนะครับ พิงคุยด่าง สมัยก่อนนี่เป็นไม้ใฝ่ฝันเลยนะครับ ลงหนังสือนี่ได้แค่มองนะฮะ ก็ต้องปล่อยให้รุ่นใหญ่เขาเล่นก่อน พอเราโตขึ้นมาแล้วก็ได้พอได้เป็นจับจองเป็นเจ้าของบ้างนะครับ อ่า ก็ผมพยายามจะใส่ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ถ้าใครได้รู้บ้างผมก็ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีก็เอามาแชร์ แชร์ให้ ให้ความรู้มุมมองแตกต่างที่เราจะได้ไม่เออแบบนี้พี่พูดผิดหรืออะไรยังไงเงี้ย คือเอาเอามาทำเป็นคลิปไว้ดูกันเป็นประโยชน์นะครับ สมัยนี้คือแบบไม่ต้องมีหนังสือนะครับ แค่ insert ขึ้นมาก็จะขึ้นข้อมูลของเขาแล้วครับ ทำๆกันไปนะครับ ก็มีความสุขนะครับ คือบางทีเราเครียดเรามาปลูกต้นไม้เงี้ย มัน มันผ่อนผ่อนคลายนะครับ มีภาระมีอะไรเยอะแยะไปหมด โอเค เดี๋ยวมันจะยาวไป สวัสดีครับ